จากปากพนังไปชะอวดครับ
ที่ถนนคนเดินตั้งอยู่บริเวณริมคลองชะอวด ติดกับสะพานโค้ง100 ปีในอำเภอชะอวด ทุกเย็นจะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เปิดเพลงดังลั่น และมีคนขี่ที่แต่งตัวเป็นไอรอนแมน ซูเปอร์ฮีโร่จากจักรวาลมาเวลมาพร้อมกับลีลาการขี่สุดกวน มีทั้งเด้งหน้าเด้งหลัง รวมถึงยกล้อและหมุนเป็นวงกลมด้วย ผู้ชมอมยิ้มและถ่ายคลิป ส่วนคุณลุงเสื้อเหลืองสนุกตามโยกย้ายไปกับเสียงเพลง นี่ไม่ใช่เด็กแว้นหรือสตันท์แมนนะครับ แต่เป็นพ่อค้าขายน้ำ ชื่อคุณวาสนาสายแก้วอายุ 73 ปี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบังยกล้อ ลีลาการยกล้อและการโยกของลุงเร้าใจลืมอายุจริงๆ ถามว่าทำไมต้องสวมชุดฮีโร่มาขาย
ขายตัวนี้ยกล้อ
ลุงบอกว่าถ้าไม่แต่งชุด
ผมไม่ได้ทำให้
ไม่เต้นขายของไม่ได้เลย แต่พอแต่งชุดแบบนี้เด็กๆชอบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ดังทุกช่องเลยครับ ผมทำไอ้คอนเทนต์แต่ว่า
ที่สำคัญคือได้ขยับร่างกายออกกำลังกายไปด้วย
จะมาถ้าลูกมาผมจะ
ลุงขายน้ำแบบนี้มา 12 ปีแล้ว 20 บาททุกอย่าง
เอาไปลงยกล้อ
มีทั้งน้ำอัดลมเฉาก๊วยและรังนก
ขวัญใจของตลาดเจ้าอวด
ลุงเล่าว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนไทยแท้ แต่เพราะผิวคล้ำ ชาวบ้านเลยเรียกกันติดปากว่าบังยกล้อ
แต่น้ำแข็งฟรีครับ
ที่ยกล้อมอเตอร์ไซค์เก่งแบบนี้ลุงบอกว่าสมัยก่อนเคยเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ และเคยเป็นนักแข่งมอเตอร์ครอสมาก่อน แต่ต่อมาป่วยเป็นโรคไตต้องตัดไตทิ้งไปข้างหนึ่ง ทำให้เลิกแข่งไป แต่ก็ไม่อยากอยู่ว่างๆเลยออกมาขายของ
ออกมาเต้นออกมานวดน้ำมันที่สะพานโค้ง100 ปีเราสบายใจมาก
อืม
ถ้าเราอยู่ที่บ้านมันเครียดอะพอ
ครับ
นั่งนั่งนอนนอนอะ
อืม
ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเลย
อืม
ไม่ใส่ขายยาก
ทำไมอ่ะ
เพราะเด็กมันไม่จุดเด่นอะมันไม่ซื้อ
อ๋อครับ
ลุงบอกว่าขนาดแฟนของลุงยังไม่มาขายของด้วยเลย เพราะอายที่ลุงแต่งตัวแบบนี้
แฟนไม่กล้าเอาละอายคนมาแต่งชุด
อย่าอายเลยครับว่า มีแฟนอายุ 73 ปี แต่หนุ่มทั้งกายและใจแบบนี้ต้องภูมิใจครับ